ฮัลโหล โอ้โห บอกเลยว่าใหม่จริงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ไมล์ 60,000 โล มา เดี๋ยวจะขึ้นเลยนะคะ ขึ้นไม่ยากนะคะ ตัวนี้นะคะค่าเอาเท้าวางแล้วก็เหยียบมันจะมีบันไดข้าง เพราะตัวนี้ตัวสูงมีบันไดข้างเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Ford Ranger เครื่อง 2.2 ประหยัดน้ำมันแน่นอน ปี 2017 นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2017 ตัวสูงนะคะ cab Smart Cab เปิดได้ 459,000 บาท เกียร์ออโต้ อ่ะไปเลย ไปเที่ยวกันเลย เป็นไง ด้านหน้าของเขาบอกเลยว่าอารมณ์ที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนอารมณ์เหมือน HUV เพราะ Ford เนี่ยเขาออกแบบมาในลักษณะที่ด้านหน้าของเขาเนี่ยอย่างโซนวิทยุคอนโซลหน้าเนี่ยนะคะ ปุ่มออปชันค่อนข้างเยอะ ไม่เหมือนกระบะทั่วไป แล้วที่สำคัญพวงมาลัยของเขานะคะ บอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นโหมดระบบต่างๆนะคะ สามารถที่จะปรับตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ เหมือนรถพวก HUV ถึงบอกว่า Ford กระบะ Ford เวลาเราขึ้นมาปุ๊บ อารมณ์เหมือนอยู่ใน Ford Everest ตัว HUV นะคะ เพราะว่าออปชันต่างๆ สามารถที่สัมผัสตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์เรากดดูเรือนไมล์ปรับเปลี่ยนจากตรงโหมดพวงมาลัยได้เลยนะคะ ไม่มีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนอกจาก Ford ยี่ห้อเดียว ที่ออปชันเขาสามารถที่จะปรับโหมดตรงพวงมาลัยได้ขนาดนี้ สุดยอดจริงๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คอนโซลหน้าของเขาไม่ว่าคุณจะตากแดด นานแค่ไหนก็จะไม่มีริ้วรอยหรือว่าแน่นอนเพราะว่าวัสดุเขาทำมาอย่างดีมากเลยนะคะอ่ะ เรามาดูนะคะไล่เบาะเลยเพราะคันนี้ปี 2017 นะคะ เบาะของเขานะ เดิมจากป้ายแดง แล้วที่สำคัญหลังคาออปชั่นอะไรพวกความสะอาดภายในโดยรวมบอกเลย 100%มากคันนี้ 1. Ford Ranger ตัวนี้เครื่อง 2.2 ปี 2017 คุณได้เกียร์ออโต้ คุณได้ไมล์ 60,000 โล กับราคาข้างนอกเขาตั้งกันอยู่ 499 เราตั้งแค่ 459 เท่านั้นผ่อน 8,000 ไม่มีที่ไหนแน่นอนนอกจากมะเหมี่ยวดอกถูก ให้เรทดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยนะคะ 2.79 นะคะ อย่าลืมติดต่อ 0838888181 ค่ะ สวัสดีค่ะ